ระหว่างที่ผมนั่งเครื่องบินเนี่ยก็เกิดความสงสัยขึ้นว่าทำไมคนส่วนมากถึงชอบเข้าห้องน้ำเวลาเครื่องบิน takeoff เสร็จเรียบร้อยเวลาเข็มขัดไฟนิรภัยดับลงทริปเนี่ยผมเริ่มบินจากเชียงใหม่เป็นเที่ยวแรกแล้วก็ไปต่อเครื่องไปภูเก็ตอีกหนึ่งเที่ยวแต่ความสงสัยเกิดขึ้นกับเที่ยวบินสุวรรณภูมิภูเก็ตโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินสักเท่าไหร่แต่ทริปนี้มีโอกาสได้นั่งข้างหลังสุดของเครื่องบินก็เลยต้องไปชมห้องน้ำหรือว่าไปรีวิวห้องน้ำกันหน่อยครับ
ภัย ปรับพนักพิงเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง เก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง เปิดฝ้าหน้าต่างบังแสง กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุป
ผมจำได้ว่าผมจองตั๋วเครื่องบินมาเป็นแถวหลังสุดแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีอีกหนึ่งแถวครับก็เอาเป็นว่าไปโฟกัสตรงห้องน้ำเครื่องบินกันดีกว่าห้องน้ำว่างแล้วครับเราเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าในห้องน้ำมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่น ดูอะไรก่อนดีครับ นี่ครับก๊อกน้ำ แล้วก็ตัวนี้เป็น แชมพูล้างมือครับตัวนี้หมุนหรือว่ากดครับกด น้ำอุ่นด้วยตัวนี้น้ำอุ่นครับบนเครื่องบินมีน้ำอุ่นซะด้วย มาดูชักโครกกันบ้าง มีกระดาษรองนั่งด้วยครับ ลองกดดูสิ โอ้โหดังสนั่นหวั่นไหวเลย ตรงนี้น่าจะเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมสำหรับเด็ก ใครมีลูกเล็กเด็กแดงตรงนี้น่าจะมาเปลี่ยนผ้าอ้อมได้ครับ ตรงนี้เป็นที่เป่ามือโอ้ ลมก็ไม่แรงมากนะ ทิชชู่ครับ มีให้ตลอด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับห้องน้ำเครื่องบินถือว่ามารีวิวห้องน้ำเครื่องบินแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น ข้อสงสัยสำหรับผมแล้วกันนะครับว่าทำไม คนหนึ่งชอบเข้าห้องน้ำเครื่องบินเวลา takeoff เสร็จเรียบร้อยเข็มขัดนิรภัยดับลง ครับวันนี้ขอตัวลงเครื่องบินกันก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าผมจะไป enjoy ที่ไหนไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย